Black Rock เคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะครับ และการเคลื่อนไหวเนี้ยเป็นการเคลื่อนไหวส่งสัญญาณบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับตลาดคริปโตด้วย ในเรื่องของวงการการขุดและก็ราคาของเหรียญ อาจจะไปในทิศทางไหนก็ได้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาเข้าสู่ในเรื่องของ Black Rock ด้วยกันนะครับ เนื่องจาก Black Rock เนี่ยได้ทำการให้ Raise Fund หรือเงินสนับสนุนแก่บริษัทที่ทำการขุดที่ชื่อว่า Cost Scientific นะครับจำนวนประมาณ สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะ แต่มันเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างนะครับว่ารายใหญ่เนี่ยเข้ามาตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ซึ่งเราก็ได้บอกไปทิศทางต่างๆนานาไม่ได้มีอะไรเป็นข้อสรุปนะครับ แต่ลองฟังบทวิเคราะห์ของเราเอาละกันนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ Cost Scientific เนี่ยก็เป็น เป็นบริษัทขุดรายใหญ่นะครับ Black Rock ก็เป็นสถาบันการเงินรายใหญ่อันดับหนึ่งอันดับสองของโลกนะครับ ที่เข้ามาอย่างเงี้ย ผมว่ามันมีหลายนัยยะนะครับที่สำคัญ อย่างแรกนะครับ คือเรื่องของการประคับประคองไม่ให้พวกบริษัททำการขุดเนี่ยตัวใหญ่ๆทำการเทขายเหรียญนะครับ โดยที่คนก็เอาไซเคิลเนี่ยปีต่างๆเนี่ยมาเทียบกันบอกเฮ้ยหลุมมันมีอีกนะครับ บิตคอยน์เนี่ยตอนนี้ยังไม่ใช่หลุม อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน อาจจะลงไปหมื่นเลยก็ได้ หรือ หมื่นสองพัน หรือหมื่นหรือ แปดพัน ห้าพัน เป็นไปได้หมด แต่ตอนนี้นะครับคือเขากำลังจะทำให้เห็นนะครับว่าเงินสนับสนุนตรงนี้ถึงไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แต่มันอาจจะทำให้แหล่งขุดใหญ่ๆไม่เกิดการเทขายนะครับ เพราะมันมีข่าวเหมือนกันว่าจะเทขาย และไอ้ปัจจัยตรงนี้อาจจะทำให้เกิดหลุมใหญ่ของราคาของคริปโต ตอนนี้เขาเอาเงินเข้าไปช่วย แปลว่าบางทีอาจจะออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้คือ ต้องการที่จะทำให้ตลาดทรงอยู่อย่างนี้ให้ได้นะครับ โดยรวมนะนะครับ ฉะนั้นคนหลายคนก็ตีความไปต่างๆนานานะ ว่าหลายอย่างนะครับ คนชอบหลุมก็หลุมนะครับ ส่วนคนไม่ชอบก็ ก็บอกเฮ้ยราคามันขึ้นไปเถอะ ตอนนี้ถ้าเกิดให้หลุมอ่ะมันจะไม่มีอะไรเทรดแล้วนะครับ คริปโตจะตายนะครับ แล้วผมเชื่อว่า BlackRock เนี่ยที่ทำอย่างเงี้ย เพราะต้องการให้ความมั่นใจว่าตลาดจะกลับมาบ้างนะครับ ในปีนี้ ถึงแม้ว่าปีนี้คนจะมองอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะครับ มันก็แย่อยู่แล้วเศรษฐกิจนะครับ แต่ผมว่าส่วนหนึ่งอ่ะ ตลาดคริปโตมันจะต้องมีช่วงเวลาในการวิ่งสักครั้งหนึ่งต่อ ในหนึ่งปีก็โอเคแล้วนะครับ เศรษฐกิจมันไม่ดีนี่ นะครับ ฉะนั้นเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีคริปโตก็ต้องพุ่งอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่จังหวะตรงไหน จนกว่าจะหลัง halving ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือไม่ก็โจไบเดน หมดสภาพเป็นประธานาธิบดี อันเนี้ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยที่คริปโตจะกลับมาอย่างสมบูรณ์นะครับ รวมถึง เฟดก็บอกว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยที่ปิดที่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราก็จะได้เห็น ราคาคริปโตเนี่ย ขึ้นใหญ่ๆ ตอนปี สองพันยี่สิบห้า แหละ แล้วปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว ต้องอยู่ให้ได้นะครับ ในสถานการณ์แบบนี้ มันมีอะไรหลายอย่างที่ เราจะต้องฝ่าฟันต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ ฝากพี่น้องทุกคนนะครับ ที่จะต่อสู้นะครับ ก็โล่งใจไประดับหนึ่งละ เรื่องของเหมืองเนี่ยในการเทขาย นะครับ เหรียญออกมา แต่ถ้าเกิดมันนานไปอีก ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ การขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดห้า basis point เนี่ย ก็เริ่มวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ หลังจากนั้น ไปประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงที่ เขาน่าจะปล่อยราคามาบางราคาแล้วนะครับ ข้อมูลก็อยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ แล้วก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาแนะนำกระดาน Gate dot io นะครับ พอดี อ่า กระดาน Gate dot io ก็เป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็เผอิญว่าเรามีกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Gate dot io อยู่นะครับ ในการติดตามเขาเรียกว่าเหรียญต้นน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏบนกระดานเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ มันก็จะมี มีอ่า มีข่าวข่าวนะครับ มีกิจกรรมพิเศษที่จะรับ AirDrop หรือรับรางวัลอะไรของ Gate dot io เขานะครับ รวมถึงมีการเล่น อ่าสัญญาการซื้อขายล่วงหน้าพวกฟิวเจอร์ด้วยนะครับ margin อะไรพวกนี้นะครับ การกู้ยืมพวกนี้ หรือว่ามี แอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็ อ่าเราจะไปแนะนำในกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ เพื่อจะติดตามเหรียญต้นน้ำด้วยกันนะครับ พอดีเรามีลิงก์เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่าเหรียญต้นน้ำตัวไหนที่จะเข้านะครับ เพื่อจะได้ซื้อจากกระดานอื่นก่อนนะครับ แล้วก็พอเหรียญราคาพุ่งไปเราก็สามารถเทขายในระยะสั้นได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ